มาดูกันนะฮะ อ่าทีนี้ ข้อสอบ onet เนาะอันนี้เป็นข้อสอบจริงจากสทศเขาอะนะครับที่เขาเผยแพร่หลังจากสอบเสร็จแล้วเนาะ ก็มันแบ่งเป็นหลายตอนนะฮะอ่าตอนที่หนึ่งจริงๆแล้วเราก่อนทำข้อสอบเราควรต้องอ่านอ่านก่อน เพราะนั้นพี่จะพาน้องมาอ่านก่อนแล้วกันนะสทศ องค์การมหาชนนะฮะสถาบันทดสอบการศึกษาแห่งชาติ ซึ่งปกติแล้วเวลาที่เรารับข้อสอบมา เราจะไม่ค่อยได้อ่านถูกป่ะคำอธิบายอะนะครับมาถึงเราก็จะรีบทำเลยถูกป่ะ นะแต่เดี๋ยววันนี้เรามานั่งอ่านกันก่อนเพราะว่าเรามีเวลา อ่าเขาสอบเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาโอ้ปีหกสามทีนี้ปีหกสี่แล้วแต่ว่า ไม่ใช่หนึ่งกุมภาอาจจะเป็นช่วงกลางเดือนมีนาเพราะว่าเราโดนโควิดไปเนาะก็ทำให้เวลามันเลื่อนไปเดือนกว่าโอเคมีคำเตือนนะครับพวกนี้ ทุกๆปีจะคล้ายๆกัน ดังนั้นปีนี้เรามาอ่านก่อน ให้ผู้เข้าสอบเนี่ยปฏิบัติตามระเบียบสทศ ว่าด้วยการปฏิบัติเกี่ยวกับการดำเนินการทดสอบ ปีสองห้าห้าเจ็ดอย่างเคร่งครัดทีนี้ไอ้คำว่าระเบียบไม่รู้คืออะไรนะถ้าอยากรู้น้องก็ต้องไปเปิดสองห้าห้าเจ็ดนะครับ ถ้าเกิดว่าน้องอ่านสิ่งเหล่านี้ด้วยตัวน้องเองแล้วน้องสนใจถึงขั้นที่แบบเอ้ยเดี๋ยวผมจะไปหาว่าไอ้ระเบียบแนวทางเนี่ยการดำเนินการทดสอบปีสองห้าห้าเจ็ดคืออะไรอ่ะ พี่บอกได้เลยว่าน้องมีจิตวิญญาณของนักกฎหมาย <laughs> นะฮะ นะถ้าถ้าถ้าน้องอ่านพวกนี้นะเออพี่บอกได้เลยว่า น้องควรต้องเข้านิติศาสตร์นะครับอ่า แต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะดูไปก่อนนะ อ่าข้อสอง ห้ามนำโทรศัพท์มือถืออุปกรณ์สื่อสารอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก็คือพวกเครื่องคิดเลขก็ไม่ได้นะทุกชนิดเข้าห้องสอบโดยเด็ดขาดนะครับคำว่าโดยโดยเด็ดขาดหมายความว่าถ้าเกิดพบเนี่ยก็ กรรมการหรือว่าครูเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะ ลงโทษเราได้เลยนะเช่นไม่ให้เราเข้าห้องสอบหรืออะไรก็แล้วแต่นะข้อสาม ห้ามคัดลอกบันทึกภาพหรือเผยแพร่แบบทดสอบหรือกระดาษคำตอบโดยเด็ดขาดแต่นี่เขาเผยแพร่ของเขาเองนะเพราะฉะนั้นเราไม่ผิดนะครับ แล้วก็พี่โหลดมาจากเว็บของสทศโดยตรงนะฮะก็ทำได้ ดังนั้นเวลาที่ น้องเข้าสอบแล้วอ่ะ เอ่อมือถือเข้าไม่ได้อยู่แล้วแหละเพราะนั้นเราถ่ายภาพไม่ได้บันทึกภาพไม่ได้นะฮะเอ่อจดออกมาก็ไม่ได้นะครับ อืมหรือแม้กระทั่งไม่ได้ถ่ายรูปไม่ได้จดแต่ว่าจำออกมาแล้วน้องไปเผยแพร่เนี่ยก็ไม่ได้อีกนะระวังมีความผิดนะฮะเออ นะนะนะ แต่เอาจริงๆแล้วมันก็มีคนทำนะทำผิดข้อสามอ่ะ คือโดยเฉพาะพวกโรงเรียนกวดวิชาต่างๆเขาก็จะบอกว่าให้นักเรียนอ้าวไหนเธอไปสอบนะแล้วเดี๋ยวจำข้อสอบมาคนละข้อ <laughs> อะไรเงี้ย แล้วเดี๋ยวครูเฉลยให้จะได้รู้ว่าแต่ละคนทำถูกทำผิดนะฮะอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าเป็นการกระทำแบบ เหมือนเขาเรียกว่าอะไร private ใช่ป่ะส่วนตัว นะครับยกเว้นว่าเอาไปเผยแพร่บนอินเทอร์เน็ตก็ ก็จะมีปัญหาแต่คำว่าปัญหาคือเขาก็ต้องจับให้ได้ว่าใครเป็นคนออกมา ซึ่งส่วนใหญ่ก็ก็จะไม่รู้หรอกว่าใครนะครับ อันนี้ว่าเหมือนย้อนแย้งในตัวเนาะอ่าหากผู้เข้าสอบเนี่ย ฝ่าฝืนข้อปฏิบัตินะดำเนินการก็คือไม่อนุญาตให้สอบรายวิชานั้นๆหรือทุกวิชานะฮะพอไม่ให้สอบก็จะไม่มีคะแนนพอไม่มีคะแนนเราจะไม่มีผลอ้างอิง นะครับชีวิตเราก็จะแย่แน่นอนนะอาจจะต้องสอบปีหน้าหรือเปล่าพี่ไม่รู้เลย นะฮะแจ้งไปยังสถานศึกษาของผู้เข้าสอบเนี่ยเพื่อดำเนินการทางวินัยนะครับ คำว่าวินัยในที่นี้มีหลายอย่างเช่นพักการเรียนไล่ออกหรืออะไรอย่างเงี้ย คงไม่ถึงขั้นไล่ออกมั้งตักเตือนอะไรเงี้ยเชิญผู้ปกครองอะไรเงี้ยว่าไปนะฮะ เออถามหน่อยว่าในทัศนคติของเด็กยุคใหม่เนี่ยถ้าโรงเรียนเชิญผู้ปกครองไปพูดคุยเนี่ยเรามีความรู้สึกว่ายังไงบ้าง น่ากลัวไหมหรือว่าเฉยๆ
ก็ เออ ก็น่ากลัว นิดหน่อยครับก็คือแบบว่า ก็คือเด็กเด็กส่วนใหญ่ก็คือแบบว่าไม่ค่อย ไม่ค่อยชอบให้แบบว่าเรียกไปไปคุยอะไรพวกนี้เท่าไหร่
อ่าฮะคือถ้าถ้าเรียกตัวเราไปคุยในห้องห้องปกครองอย่างเงี้ยก็ยังโอเคใช่ป่ะยังรับได้ใช่ป่ะ
ครับ
แต่ถ้าเชิญผู้ปกครองมานี้ เป็นเรื่องที่รับไม่ค่อยได้ถูกไหม อืม โอเคก็ก็เหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนก็เป็นอย่างนั้น <laughs> อ่ะดูต่อนะฮะอ่ะแจ้งพฤติกรรมฝ่าฝืนไปยังสถาบันการศึกษานะครับเพื่อเอ่อประกอบการรับเข้าศึกษาต่อด้วยนะอันนี้เป็นเรื่องที่ เอ่อ ระวังมากๆนะฮะ คือเขาจะแจ้งชื่อเราไปแล้วก็ต่อไปถ้าเราไปสมัครเรียนน่ะเขาก็จะไม่รับนะเขาเรียกว่าแบ็คลิสต์อ่ะเออนะ เพราะฉะนั้นอย่าโกงนะฮะอย่าเผลอพกกระดาษหรือพกเข้าพกออกนะฮะ ดำเนินคดีตามกฎหมายกรณีที่เกิดความเสียหายแก่ระบบการทดสอบนะครับ เอาละเอกสารฉบับนี้เป็นลิขสิทธิ์ของ สถาบันเนาะองค์กรมหาชนเนี่ยสทศเนี่ยนะฮะทำซ้ำดัดแปลงเผยแพร่จะถูกดำเนินคดี อ่านอ่านไปเราก็น่ากลัวเหมือนกันนะแต่ว่าเราโหลดจากเว็บเขาไม่มีปัญหาหรอกเขาเผยแพร่เอง การทดสอบนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อวัดผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา กลุ่มทางคณิตศาสตร์โอเค อ่านี่นี่คือสิ่งที่พี่พาน้องอ่านครับพี่ต้องการให้น้องดูว่าข้อสอบนี้มีกี่หน้าและมีกี่ข้อนะนี่คือรายละเอียดสำคัญนะฮะ คือข้อความก่อนหน้านี้ เวลาน้องไปทำข้อสอบจริงน้องไม่ต้องอ่านก็ได้เพราะว่ามันจะคล้ายๆกับเหมือนเหมือนกับที่ที่เมื่อกี้เราคุยกันแต่ตัวที่จะไม่เหมือนคือตัวนี้ฮะ ทุกๆครั้งในการทำข้อสอบนะจำไว้เลยนะจำไว้เลยนะ ไม่ว่าจะวิชาไหนนะครับให้น้องหาสิ่งนี้ก่อนเลยว่าข้อสอบนั้นมันมีกี่หน้าและมีกี่ข้อครับ จำนวนข้อจะเป็นการบอกว่าเราควรจะต้องทำ ข้อสอบแต่ละข้อในเวลาสักเท่าไหร่ โอเคไหม อ่าอย่างเนี้ย พี่ไม่แน่ใจว่าเขาให้เรากี่ชั่วโมงไหนพี่ดูก่อน หนึ่งชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเองเห็นปะสิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงครึ่งหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ในขณะที่มียี่สิบห้าข้อ นะฮะเพราะนั้นพี่ตีไปสักสามสิบข้อนะหนึ่งชั่วโมงครึ่งแปลว่าตกข้อละสามนาทีเท่านั้นเอง คิดคิดทันไหมคิดคร่าวๆอ่ะ นะครับ
ใช่
สามนาทีนิดๆอ่ะ ให้ทำข้อละสามนาทีซึ่งแน่นอนว่าข้อสอบต้องมีข้อง่ายและข้อยาก ข้อยากพี่อาจจะให้น้องได้ถึงห้านาที นะฮะข้อกลางๆพี่แนะนำว่าน้องควรต้องทำให้จบก่อนสามนาที ส่วนข้อง่ายต้องแบบนาทีเดียวนาทีครึ่งไม่เกินสองนาที นะครับ เพราะนั้นเราเราต้องประเมินอย่างนี้นะ เราดูก่อนว่ามันมีกี่ข้อนะฮะแล้วก็อ่านข้อสอบข้อนี้เป็นข้อยากกว่าข้ามเลย <laughs> นะฮะถ้าเกิดข้อนี้ทำสักสองนาทีน้องก็ทำได้ทำไปเลยนะครับ อีกอันนึงที่ที่อยากให้ดูคืออันนี้ฮะ แบบทดสอบมีกี่หน้าครับผมยี่สิบสองหน้า พี่ไม่รู้ว่าน้องเคยเจอไหมหรือว่าเคยเจอแล้วน้องไม่ได้สังเกตบางทีเรารับข้อสอบมาแล้วมันหน้าไม่ครบครับเคยเจอป่ะ อืม พี่เคยเจอหนึ่งครั้งนะครับหนึ่งครั้งที่ข้อสอบมาแล้วหน้าไม่ครบหน้าสุดท้ายหายไป แล้วก็ข้อสอบหายไปประมาณห้าข้อนะครับ โชคดีที่แบบเรารู้สึกเอะใจว่าเราอ่านหนังสือมาเกินเรื่องนี้เพราะว่าครูบอกว่าออกออกถึงตรงนี้ แต่ว่าข้อสอบทำไมมันมีไม่ถึงพี่ก็เลยย้อนกลับมาดูข้างหน้าปรากฏว่าหน้ามันหายไปหน้าหนึ่งฮะ แล้วมันหายไปห้าข้อ คือเกือบไปแล้ว <laughs> นะนะ อะไรประมาณนี้เนาะเพราะนั้นเนี้ยระวังด้วยนะแต่เจอแค่ครั้งเดียวนะแล้วก็ก็อย่าประมาทนะครับ เอาล่ะวิธีการตอบให้ใช้ดินสอ สอง บี นะฮะ สอง บี กรุณาพกไว้ด้วยนะครับ เอ่อน้องใช้ดินสอกดหรือว่าใช้ดินสอไม้ฮะ
ก็เลยใช้ที่สองคน
อืมแนะนำว่าเอาดินสอไม้ด้วยนะ สอง บี ดินสอไม้ซื้อเป็นไหมหาซื้อได้ไหม
เป็น
เออเออนะใช้ใช้ดินสอไม้ดีกว่า เพราะว่าดินสอกดมันต้องเสียเวลาฝนนะนึกออกป่ะเราฝนแล้วคือ ต้องวนสักหกเจ็ดแปดเก้าสิบรอบอะใช่ป่ะ แต่ถ้าดินสอไม้น้องวนแค่สองรอบมันก็ดำแล้ว นะใช้ดินสอไม้ หรือบางคนเขาใช้มากกว่า สอง บี อะครับ ใช้ สี่ บี หก บี อย่างเงี้ย เพื่อที่จะวนแค่รอบเดียวรอบครึ่งแล้วก็ดำแล้ว ก็พอได้นะเป็นเทคนิค แต่ก็ไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าการใช้ B เยอะๆมันจะเข้มเกินไป แล้วก็ลบยากเวลาที่แบบเราแก้คำผิดอะลบยากนะ เออเวลาทำข้อสอบพวกนี้ให้เอายางลบดีๆเข้าไปด้วยนะอืม พวกที่แบบลบแล้ว เศษยางลบมันหลุดออกมาที่ไม่ใช่กระดาษหลุดนะฮะเพราะบางทีเราลบแล้วมัน <laughs> ต้องลบหลายรอบเดี๋ยวกระดาษเนื้อกระดาษเปื่อยนี่แย่เลยนะ อ่ะเกณฑ์การให้คะแนนนะครับ ข้อละสี่คะแนนเต็มหนึ่งร้อยอ๋อแปลว่าทุกข้อน่าจะมีความยากเท่าๆกันหรือว่าใกล้เคียงกัน นะครับ เอาล่ะข้อปฏิบัติในการสอบเขียนชื่อนามสกุลเลขที่นั่งสอบสถานที่สอบแล้วก็ ห้องสอบบนหน้าปกเอ่อหน้าปกของข้อสอบอ่าคือให้เขียนลงในข้อสอบเลยนะครับ เขาให้พกปากกาไหมเนี่ยไหนพี่ย้อนกลับไปดูดิ ไม่มีตรงไหนบอกว่าไม่ให้พกปากกานะ ตอนป หก เราพกปากกาไหมใช้ปากกาเขียนไหม
อ่าจำไม่ได้
อืม งั้นพี่แนะนำว่าให้น้องเอาปากกาไปด้วยนะครับ ตรงส่วนที่ต้องเขียนนะให้ใช้ปากกาเขียนนะครับ แล้วใช้ดินสอเฉพาะส่วนที่เป็นกระดาษคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะ ที่ต้องฝนนะ นอกนั้นให้ใช้ปากกาเขียนทั้งหมด เหตุผลเพราะว่า พอน้องสอบเสร็จแล้วอ่ะไอ้ข้อสอบแล้วก็ไอ้กระดาษคำตอบเนี่ย มันจะต้องถูกส่งกันไปเป็นคู่ครับ แล้วบางทีเราเขียนไม่ครบเนี่ย ถ้าครูเขาใจดีเขาก็จะ ฝนให้เราหรือว่าเขียนให้เราได้นะฮะ เอ่อแล้วก็ถ้าเขียนด้วยดินสอบางทีเนี่ย ไอ้พวกเนี้ยมันมีอุบัติเหตุได้เช่น มันอาจจะมีความชื้น นะหรืออาจจะโดนฝน แล้วดินสอมันเลือนลางนะครับเพราะนั้นใช้ปากกาหมึกแห้งเนี่ยนะไม่ควรจะใช้หมึกซึม นะหมึกแห้งเขียน ประเภททนน้ำอ่ะก็คือปากกาทั่วไปอ่ะที่ไม่ใช่หมึกซึมเนาะ ตรวจสอบชื่อนามสกุลเลขที่นั่งสอบให้ครบถ้วนนะครับเลขที่บัตรประชาชนสิบสามหลักเนาะ แล้วก็ในกระดาษคำตอบดูว่าตรงกับผู้เข้าสอบหรือไม่กรณีไม่ตรงให้แจ้งนะครับ แล้วก็ขอกระดาษคำตอบสำรองหรือว่ากรอกระบายให้สมบูรณ์โอเค แบบทดสอบชุดนี้มีหลายชุดนะฮะใช้ดินสอดำ สอง บี เนี่ยระบายวงกลมเลขชุดด้วย เออรู้ไหมว่าทำไมข้อสอบต้องมีหลายชุด
เอากันลอกกันเนี่ย
อ่ากันลอกกันแต่พี่บอกน้องเลยนะว่าไอ้คำว่าหลายชุดของเขาอ่ะ มันไม่ได้เป็นข้อสอบคนละอันนะ คือมันข้อสอบอันเดียวกันแหละแต่ว่าเขาสลับข้อครับ <laughs> เขาสลับข้อ นึกออกไหมสลับข้อ เช่นข้อหนึ่งมันอาจจะไปอยู่ข้อสิบอะไรอย่างเงี้ยเออเขาสลับข้อเอาแต่ว่าตัวเนื้อหาข้างในมันคือคือเนื้อหาเดียวกันนะไม่งั้นเดี๋ยวไม่ยุติธรรมว่านี้ยากกว่านั้นนะครับ นะเพราะนั้นดูชุดให้ตรงด้วยนะ อ่านคำแนะนำในการ ตอบข้อสอบให้เข้าใจนะฮะ แล้วตอบข้อสอบด้วยตนเองนะไม่เอื้อให้ผู้อื่นคัดลอกนะฮะ เขาเข้าใจคำว่าเอื้อให้ผู้อื่นลอกไหม <laughs> แบบเปิดซ้ายเปิดขวาอะไรเงี้ย <laughs> นะอย่าทำนะฮะอย่าทำถ้าถ้าเขาจับได้ก็จะมีปัญหานะครับอ่ะ รูปประกอบในแบบทดสอบเนี่ยอ่านไม่เป็นไปตามขนาดที่กำหนดข้อนี้สำคัญนะข้อห้านี่สำคัญ นะครับข้อห้าสำคัญ ที่ผ่านมาเนี่ย เราเรียนกันแล้วใช่ไหมว่าในการทำโจทย์หลายๆประเภทเนี่ยต้องวาดรูปโอเคไหมฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเลนส์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรอะวัตถุตกหรือว่า เรื่องวงกลมเรื่องสามเหลี่ยมเรื่องมุมใช่ไหม ต้องวาดรูปนะครับ แล้วบอกได้เลยว่ารูปในข้อสอบเนี่ย มันจะเป็นหรือไม่เป็นตามขนาดจริงก็ได้นะฮะ ซึ่งพี่ไม่แน่ใจว่าข้อสอบ อันเนี้ยเราเอา เอ่อเครื่องเขียนเข้าไปได้ไหม คำว่าเครื่องเขียนก็คือวงเวียน ไม้บรรทัด เอ่อไม้โปรแทรกเตอร์อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเข้าได้อะแล้วน้องไปเจอข้อสอบที่ มันเป็นเลขาคณิตที่ต้องวาดรูปอะแล้วน้องคิดไม่ออกอะน้องเอาเครื่องเขียนควักออกมาแล้วก็ทำอย่างที่พี่เคยบอกนะฮะน้องจะทำได้แน่ๆแต่ต้องใช้เวลา นะครับ ไม่แน่ใจ ดังนั้นถ้าอะไรที่ไม่แน่ใจเขาไม่ได้ห้ามเนี่ยพี่แนะนำว่าเตรียมไว้ก่อนนะครับถ้าเกิดเขาบอกเอ้ยไม่ได้วงเวียนน้องก็ค่อยวางไว้หน้าห้องสอบโอเคไหมเผื่อมันได้ใช้นะอ่ามา ข้อหกนะครับ เมื่อสอบเสร็จเนี่ยให้สอดกระดาษคำตอบเข้าไปในแบบทดสอบไม่อนุญาตให้เข้าห้องสอบก่อนเวลา อ๋อไม่ใช่ดิไม่อนุญาตให้ให้ผู้เข้าสอบเนี่ยออกจากห้องสอบก่อนเวลาหมดข้อสอบ ก็หมายความว่าถ้าเราทำเสร็จก่อนก็ให้เราพักผ่อนไปนะนั่งเล่นไป ไม่อนุญาตให้ผู้คุมสอบเปิดอ่านข้อสอบ หืมเหรอ <laughs> อ๋อครูก็อ่านไม่ได้เหรอแล้วครูทำอะไรอ่ะเดินไปเดินมาดูมือถือโอเคมาทำข้อสอบกัน